กฏแห่งกรรม เรื่อง รู้ไปไม่ได้ประโยชน์ สาเหตุที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ตรัสสอนในเรื่องอจินไตยเพราะอะไร เหตุที่พระพุทธองค์ไม่ได้ตรัสในเรื่องของอจินไตย เพราะปัญหานั้นไม่มีประโยชน์ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับเพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่งเพื่อตรัสรู้และเพื่อนิพพาน พระพุทธองค์จึงไม่ตรัสตอบปัญหาเหล่านี้แต่ตรัสสอนแบบพอให้เห็นภาพการเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลายและดับไป ของสรรพสัตว์และสิ่งของทั้งหลาย จะได้เบื่อหน่ายคลายกำหนัดเร่งปฏิบัติธรรมะเท่านั้น ดังเรื่องย่อ ในจุลมาลุงกยวาทสูตรที่ได้ถามไว้ พระพุทธองค์ไม่ทรงพยากรณ์ทรงงดทรงห้ามทิฏฐิเหล่านี้ คือโลกเที่ยงโลกไม่เที่ยง โลกมีที่สุดโลกไม่มีที่สุด ชีพก็อันนั้นสรีระก็อันนั้น ชีพอย่างหนึ่งสรีระอย่างหนึ่ง สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปไม่มีอยู่ สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายไปมีอยู่ก็มิใช่ ไม่มีอยู่ก็มิใช่ ถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจักทรงพยากรณ์แก่เรา เราก็จะประพฤติพรหมจรรย์ ในพระผู้มีพระภาค ถ้าพระผู้มีพระภาคจักไม่ทรงพยากรณ์เราก็จักลาสิกขามาเป็นคฤหัสถ์ เรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์พระพุทธองค์ก็ไม่ทรงตอบ เรื่องที่พระมาลุงกยบุตรถามเรื่องโลกนี้โลกหน้ามี ก็เป็นอจินไตย และเป็นเรื่องที่ยังไกลตัว เรื่องจักรวาลวิทยา พระพุทธองค์มิได้ทรงสอนอย่างละเอียดแต่พระองค์ทรงสอนแบบย่อ พอให้เห็นภาพการเกิดขึ้นและเร่งปฏิบัติธรรมะเท่านั้น พุทธวิสัย วิสัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธวิสัยนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่า ในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าสิขี มีพระอรหันต์รูปหนึ่งชื่อว่าพระอภิภู เวลาท่านพูดจะได้ยินไปถึงหมื่นโลกธาตุขนาดพูดทีเดียวให้ดังไปทั้งโลก ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะพูดอย่างไร แล้วพระอภิภูท่านพูดทีเดียวดังไปถึงหมื่นโลกธาตุพระอานนท์ฟังแล้วแม้ท่านยังทำตามไม่ได้ เพราะเป็นเพียงแค่พระโสดาบันเท่านั้น แต่พอตรองตามได้จึงไม่ปฏิเสธ แล้วยังถามพระองค์ต่อไปอีกว่าพระพุทธเจ้าถ้าต้องการพูดให้ดัง จะดังไปกี่โลกธาตุ พระพุทธองค์รอให้พระอานนท์ถามถึง3 ครั้งจึงได้ตรัสตอบไปว่า อานนท์ตถาคตมีความจำนงจะพูดไปไกลถึงแสนโกฏจักรวาล คือติสหัสสีโลกธาตุหรือโลกธาตุขนาดใหญ่ ก็ไม่ยากเลย ตถาคตจะพึงแผ่รัศมีไปทั่วทั้งแสนโกฏจักรวาลนั้นแหละ สัตว์โลกในจักรวาลนั้นๆพอเห็นแสงสว่างนั้นตถาคตก็จะเปล่งเสียงให้สัตว์เหล่านั้นได้ยินด้วยวิธีอย่างนี้แล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาจะตรัสอะไร จะตรัสด้วยเหตุผล ดังกล่าวกับพระอานนท์ว่า อีกหน่อยเธอก็จะทำได้ในระดับหนึ่ง แม้จะไม่เท่ากับเราตถาคตก็ตาม เพราะว่าพระอภิภูเคยทำมาได้แล้ว แต่ถ้าจะทำแบบอย่างพระองค์ทำนั้น เธอทำไม่ได้เพราะนั่นเป็นพุทธวิสัย ฌานวิสัยวิสัยของผู้ได้ฌานฌานวิสัยเป็นเรื่องอิทธิฤทธิ์เรื่องปาฏิหาริย์ การเหาะเหินเดินอากาศ ฌานวิสัยวิสัยแห่งอิทธิฤทธิ์ของผู้มีฌานทั้งมนุษย์และเทวดา ผู้ที่มีฌานเท่านั้นที่จะทำได้ ถ้าให้เหตุผล ก็จะสามารถเข้าใจพอตรองตามได้ กรรมวิบากผลของกรรมกรรมวิสัยคือวิสัยของกฎแห่งกรรม และวิบากกรรมคือการให้ผลของกรรมที่สามารถติดตามไปได้ทุกภพชาติ วิบากกรรมเป็นธรรมชาติที่มีความอัศจรรย์ และไม่มีธรรมชาติอื่นมาเปรียบเทียบได้ เพราะวิบากกรรมอาจทำตัวเป็นแรงดึงดูดเป็นแรงผลักดันเป็นผู้ก่อสร้าง หรือเป็นผู้ทำลายก็ได้ทั้งนั้นและที่สำคัญก็คือการให้ผลนั้นไม่อาจจะประเมินหรือประมาณเอาด้วยความคิดของคนธรรมดาได้แต่ละท่าน มีวาระที่พร้อม ให้ก่อกรรมต่างกัน มักพูดกันว่าไปทำเวรทำกรรมมาแต่ไหนหนอ ก็ไม่ถือว่าผิดจากความหมายข้างต้นเสียทีเดียว เพียงแต่ต้องทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งขึ้นอีกนิดหนึ่งว่า พุทธศาสนากล่าวถึงกรรมโดยความเป็นกลาง สื่อได้ทั้งทางดีและทางไม่ดี ถ้าเป็นกรรมดีก็เรียกว่ากรรมขาวบ้างหรืออกุศลกรรมบ้าง ส่วนถ้าเป็นกรรมไม่ดีก็เรียกว่ากรรมดำบ้างหรืออกุศลกรรมบ้าง โลกวิสัยความคิดเรื่องโลก โลกวิสัยคือโลกจินตาวิสัยแห่งโลก คือการมีอยู่ของสวรรค์นรกและสังสารวัฏ ความคิดเรื่องโลกโลกเกิดมาได้อย่างไรใครเป็นคนสร้างโลกใบนี้ แล้วเขาเอาอะไรมาปั้นเป็นดวงดาวดวงเดือนดวงจันทร์ เรื่องใครเป็นผู้สร้างโลกการเกิดขึ้นแตกทำลายของโลกนั้นเป็นเรื่องอจินไตยไม่ควรคิดคิดแล้วก็จะมีส่วนแห่งความเป็นบ้า เพราะโลกที่เราอยู่อาศัยนั้นใช้ระยะเวลาการเกิดขึ้นตั้งอยู่และแตกทำลายนั้นนานมาก เป็นอสงไขยกับอสงไขยชาติ ยากที่จะใช้เครื่องมือใดๆไปตรวจสอบให้เห็นตามความเป็นจริงได้ ดังนั้นถ้าหากว่ายิ่งใช้ความคิดในการพินิจพิเคราะห์ด้วยแล้ว ยิ่งจะทำให้เกิดความฟุ้งซ่านแห่งจิต เป็นการเสียเวลาและโอกาสในที่สุดอาจจะเป็นบ้าไปได้ แนวคิดทฤษฎีของท่านพุทธทาสภิกขุ ในภาษาคนภาษาธรรมะ ล้วนมาจากการพูดแบบธรรมชาติของมนุษย์ที่สื่อความหมายด้วยภาษาคนภาษาธรรมะทั้งหมด แม้เรื่องราวจะสื่อภาษาหมายให้คนธรรมดาที่ไม่รู้เรื่องธรรมะได้เข้าใจภาษาธรรมะได้ โดยผ่านแนวคิดทฤษฎีนี้ ธรรมะก็คือธรรมชาติของผู้ที่มีสติปัญญาอันกว้างไกล เรื่องทั่วไปเกี่ยวกับศาสนา พระพุทธศาสนาถือเป็นรากฐานทางวัฒนธรรมของสังคมไทย คำสอนทางศาสนาพุทธ เป็นการแสดงกฎธรรมชาติและความเจริญแห่งชีวิต พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงค้นพบความจริงของธรรมชาติ และทำหน้าที่ชี้ทางแก่สัตว์โลกทั้งหลาย การทำความเข้าใจพระพุทธศาสนาในแง่มุมที่ถูกต้อง คำสอนของพระพุทธองค์ถูกนำมาตีความตามอรรถปริวัตศาสตร์หรือศาสตร์แห่งการตีความ เป็นแนวคิดทฤษฎีสำคัญที่ถูกนำมาใช้ในการทำความเข้าใจสิ่งต่างๆของมนุษย์ในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะการทำความเข้าใจในเนื้อหาสาระทางศาสนา คำสอนของพระพุทธองค์ทางพระพุทธศาสนา เรื่องอจินไตยจึงเป็นที่มาของการนำมาวิเคราะห์ ทำให้กระจ่าง ตามทัศนะของท่านพุทธทาสภิกขุ ในทฤษฎีภาษาคนภาษาธรรมะเป็นการพัฒนาการตีความหลักภาษาของท่านพุทธทาสภิกขุอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ท่านให้ความเห็นตรงตามพุทธประสงค์โดยทั่วไป ภาษาคนภาษาธรรมะ ในทัศนะแนวคิดทฤษฎีท่านพุทธทาสภิกขุ แบบภาษาคนภาษาธรรมะ หลักข้อเท็จจริงตามธรรมชาติซึ่งเป็นการเน้นความเป็นไปได้ตามข้อเท็จจริงของธรรมะ เน้นเหตุผลทางภาษาคนภาษาธรรมะ เนื่องด้วยมนุษย์เรานั้นโดยมากรู้แต่ภาษาธรรมดา คือภาษาชาวบ้านพูด หรือที่เรียกว่าภาษาคนธรรมดา ไม่ค่อยจะรู้ภาษาทางธรรมะ และไม่ค่อยคิดว่ามีภาษาอีกภาษาหนึ่งซึ่งแตกต่างกันแทบจะตรงกันข้ามเลยทีเดียวหรือตรงข้ามก็มีนั่นคือ ภาษาธรรมะ ภาษาคนนั้นเป็นอย่างหนึ่ง ภาษาธรรมะนั้นเป็นอีกแบบอย่างหนึ่ง ภาษาคนก็คือภาษาทางโลกโลก ภาษาของคนที่ไม่รู้ธรรมะ พูดกันตามภาษาคนที่ไม่รู้จักธรรมะที่เรียกว่าภาษาคน ส่วนภาษาธรรมะนั้นส่วนลึกหรือเห็นธรรมะที่แท้จริงแล้วพูดไปด้วยความรู้สึกอันนั้น จึงเกิดเป็นภาษาธรรมะขึ้นมา ไม่เหมือนภาษาคน นี่เรียกว่าภาษาธรรมะ คำว่าภาษาจึงมีสองภาษาคือ ภาษาธรรมะอย่างหนึ่ง ภาษาคนอย่างหนึ่ง ในพระพุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาที่พูดถึงหลักความเป็นจริงในชีวิตของมนุษย์อย่างมีเหตุมีผลนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ